เฮ้ยมีคนมามีคนมาภูมิขึ้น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 มาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนสู้รอเลย
เฮ้ยเป็นมันแก๊งแก๊งเซ็ตแก๊งเซ็ตแก๊ง อันนี้เฮ้ยมันแก๊งมันแก๊งไอ้ภูมิกระจายกระจายเป็นดาวเพื่อนเป็นดาวมึงจะจะจะเล่นปะล่ะ
มึงคิดว่ามึงไหวปะล่ะ
มึงอยากเล่นปะล่ะกูเห็นสามอะมีแบร์พาวมีไอ้นั่นแต่กูกูว่าอาจจะไหวมึงปรับเป็นฮิว เดี๋ยวกูไปเดินให้มันเกี่ยวปรับเป็นฮิวนะ
เออเออ
ลงเลยภูมิ
เออเออ
เดี๋ยวเอาแบร์พาว
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง
เฮ้ยมันมีมาอีกสองว่ะเพื่อน
กูเอาแบร์พาวไว้เลย แบร์พาวตาย
เออเออเออ
กูรักกูรักกลับไปช่วย เอาเอาเฮียนี่เอาคงเล็บคงเล็บเลย
เดี๋ยวกูฮิวให้เดี๋ยวกูฮิวให้
เออเออเออ
ซบตีไปซบ
ไหวอยู่ ไหวอยู่
ยิงน้ำยารีซิต
ไหว กูอัดอัดคลิปไว้ด้วยนะมึงอ่ะ
เออเออ
เฮ้ยไอ้โหเหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์อีกเกมอีกอะไอ้ กูหมดทุก skill แล้วไอ้ภูมิเหี้ยกูเอามันอยู่เพื่อน
กูฮิวให้
เออ หมดแล้วหมดแล้วเก็บเก็บเก็บ